สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ออยสิพาไปดกถั่วดินจ้า ครอบครัวคนทำฟาร์ม วันนี้จะพาไปดกบักถั่วดินจ้ะ ถั่วดินเฮาแก่แล้วจ้ะ อันนี้รถซุกเฮานะจ้ะ <laughs> เบิ่งทางแหน่จ้ะ ทางเฮา รถซุกของเฮาจะไปดกบักถั่วดินจ้า บ่แม่นเหล็กเหี่ยแล้วบ่เธอ บ่ อันนี้คือทางของเฮา อันนี้ฝนบ่ตกซื่อๆ เด้จ้ะ ปกติมันสิมื่น มันสิโลมพร้อม คือจั่งมื้อออยมาเก็บบักถั่วเนาะจ้ะ อันนี้ฝนบ่ตก ขี้ดินมันแห้ง แต่ว่าก็ขรุขระคือเก่า เบิ่งแหน่จ้ะ โอ้โห ทาง รถแต๊กๆ แล่นเด้อจ้ะนี่ รถคูโบต้า รถแต๊กๆ แล่น วิ่ง มันก็เลยเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็สวนมะพร้าวจ้ะ สวนมะพร้าวกับสวนมะม่วงป้าเฮา ป้าออย สวัสดีทุกคนค่ะ ใกล้มาฮอดป่าบักถั่วดินเฮาแล้วจ้า นี่มาฮอดป่าบักถั่วดินเฮาแล้วเรียบร้อย ถึงป่าถั่วดินแล้วจ้า ตอนนี้ป่าบักถั่วดินใหม่เลยจ้ะ เขาจะเอาหุ่น เอาหุ่นกับพันแล้วอยู่ นี่จ้ะ เอาหุ่นบ่ทันแล้วอยู่ เอาหุ่นได้แต่เวิ้งเดียว เวิ้งน้อยเดียว เดี๋ยวออยสิพาไปเบิ่งตัวเฮา ตัวมันแก่แล้วนะจ๊ะ ตัวบักถั่วดินเฮาพอดกแล้ว ออยก็บ่แน่ใจว่าปลูกเดือนใดแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ป่าบักถั่วดินของเฮา เดี๋ยวเฮาสิมาดกกันเลยจ้า ว่าหัวสิดกบ่นะจ๊ะ ว่าหัวเพิ่นสิดกบ่ สิหัวใหญ่บ่นะจ๊ะ ไปชมกันจ้า มาเริ่มดกกันเลย แปลงถั่วดินเฮาก็หญ้าหลายๆ จ้ะ หน่อหลาย แล้วก็แก่ หน่อมันก็ยังงาม ธรรมดา เบิ่งแน่จ้ะ ต้นแบบสูงเลย ลำต้นเพิ่น เพิ่นได้กินปุ๋ย ลำต้นแบบสูง มันงามแฮงเนาะเธอเนาะ ถั่วดินงามแฮง หัวบ่ค่อยลงปานใด แต่ว่าก็มีอยู่ แต่ว่างามันติงามแฮง นี่แน่ สูงแฮง คันมันยืนต้นนี่มันสูงเพียงแอวพุ้นเด้นี่ ดกบักถั่วดินขาวจ้า ถั่วดินขาว ถั่วดินน้อยเนาะจ้ะ เนื้อแน่นดี เนื้อแน่นดีจ้ะ บ่อันนั้น ต้มแล้วบ่บูบลงคือหน่วยใหญ่ ถั่วดินขาวเฮานี่ต้มแล้วก็แน่นดีจ้ะ บ่บูบคือหน่วยใหญ่ ต้มแล้วก็ยังเนื้อเพิ่นก็ยังบ่ยุบปานใดเนาะจ้ะ คันอันนั้นถั่วดินแดงตัวหน่วยใหญ่ๆ นั่น คันต้มแล้วมันก็สิเนื้อยุบจ้ะ ในเพิ่นก็สิยุบลง มันก็บ่เต็มเนาะจ้ะ ตัวนี้เต็มดีจ้ะ ต้มแล้วก็เต็มดีคือเก่า นี่ผลงานบักถั่วดินเฮา พวกที่ดกแล้วจ้ะ นี่ พวกที่ดกแล้ว นี่จ้ะ ซุมดกแล้ว หน้าฝนนี่มีแต่ใบเลยจ้ะ หน่วยบ่ค่อยดก ใบหลาย ใบเพิ่นงามแฮงจ้ะ เขียวแล้วก็ยาวพร้อม หัวนี่เบิ่งแน่ หัวน้อยๆ บ่ค่อยดกปานใดจ้ะ ก็มีเหง้าดก เหง้าบ่ดกเนาะจ้ะ ส่วนมากสิหัวบ่ดก ส่วนน้อยสิหัวดก นี่ ตัวนี้ถือว่าดกจ้ะนี่ ถือว่าหัวดกเลย บ่ส่ำหน้าแล้งจ้ะ หน้าแล้งนี่หัวเทิงดก ต้นก็บ่ค่อยใหญ่จ้ะ ตัวนี้ต้นใบใหญ่ ใบงามแฮง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนแล้วเลยเด้อจ้า เอาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ถั่วดินเฮาก็ดกได้เกือบครึ่งแปลงแล้วนะจ้ะ นี่ดกได้เกือบครึ่งแปลงแล้ว ก็สิเอาขึ้นรถเมือไปนำจ้า เอาขึ้นรถเมือรถซุกหนึ่งก่อนนะจ้ะ มีแต่ใบ ใส่ละหน่วยเพิ่น ถมกันเบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนปิดเลยเนาะจ้ะ ว่าสิได้หลายส่ำใด EP นี้เป็น EP เอาถอนบักถั่วดินนะจ๊ะ EP หน้าสิเป็นปิดถั่วดิน ว่าสิได้จักโลนะจ๊ะ หน่วยก็บ่ดกดอกจ้า หน้าฝนมีแต่เครือ มีแต่ใบนะจ๊ะ พ่อน้องไอคิวว่าเอาใบไปให้งัวจ้ะ เบิ่งแหน่ นี่หน่วยบักถั่วดิน หน่วยบักถั่วดินเหง้าละหน่อยนะจ๊ะ กอละหน่อย กอละบ่กี่หน่วย <laughs> อ้อยสิดกประมาณครึ่งแปลงเลยจ้ะ ก็สิประมาณสองรถสามรถนี่แหละจ้ะ สองสามรถสุกนี่เฮาสิได้ เอาเบิดเลยบ่ เอาเบิดสุดแปลงเลยบ่ พ่อน้องไอคิวพ่อบ้านเพิ่นว่าเอาเบิดเลยจ้ะ เอาสุดแปลงเลยว่ามันสิได้จักกิโลนะจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า ว่าสิได้จักกิโลเบิดนี่ EP 1 ตอนถอนบักถั่วดินนะจ๊ะ ถอนถั่วดิน ถั่วลิสง คันหน่วยใดงามก็ หน่วยใดเพิ่นงาม หัวสิดกแน่ก็ไคอยู่จ้ะ นี่ หน่วยงามสามในจ้ะ ตัวนี้สองใน หน่วยใด อันงะตัวใดสิบ่ดกก็บ่ค่อยดกนี่จ้ะ ก็มีตัวดกบ่ดกนะจ้ะ แต่ส่วนมากสิบ่ดก เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนต่อไปเลยจ้า นี่ อันนี้ฝนสิตกแล้วจ้ะพุ่นนี่ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว ผู้รับเหมารายใหญ่สิมาแล้วจ้า เบิ่งแหน่ ครึ้มๆ แล้ว คุณพ่อเฮาเฮ็ดคลองน้ำนะจ้ะ ปลูกอันดอกไม้บ่ทันแล้ว ผู้รับเหมามาแล้ว กำลังลินๆ เดี๋ยวเฮากลับแล้วจ้า นี่บักถั่วดินเฮาเต็มรถเลยจ้ะ เต็มรถเลย ฝนรินแล้ว บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มาลุ้นกันว่าบักถั่วดินเฮาหน้าฝนสิได้จักโลจ้ะ บักถั่วดินมีแต่ใบ หน่วยบ่ดกเนาะจ้ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เฮาสิมาปิดถั่วดินจ้า เบิ่งในบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ฝนตก ทางอื่นฝนตกบ่น้อจ้า ฝนตกไปแต่นอนเย็นสบายนะจ้า นี่จ้า บักถั่วดินเฮา บักถั่วดินเฮาเอามาแต่สวนละจ้ะ สิมาปิดเลยจ้า นี่จ้ะ บักถั่วดินขาวเลยจ้ะ บักถั่วดินน้อย บรรยากาศฝนตกนะจ๊ะ บรรยากาศเย็นสบายเลยจ้า มื้อนี้ อบอ้าวตั้งแต่มื้อเช้าแล้วจ้า บ่ายมาฝนก็เลยมาตกมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงจ้า มื้อนี้ออยก็สิพามาปอกบักถั่วดินจ้า เฮาดกมาแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะเอามาปอกเลยจ้า มาเด็ดเนาะจ้า มาปิดใส่กะละมังของเฮาเนาะจ้ะ บักถั่วดินขาวจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ นี่จ้า บักถั่วดินขาวเฮา หน่วยเต็มดีดีจ้ะ นี่ ถั่วดินขาว ไปละ มันคือหลุดออกบุกเดียว นี่จ้ะ ถั่วดินขาว ต้มแล้วก็บ่บูบเลยจ้ะ ต้มแล้วก็ในยังเต็มคือเก่าจ้ะ คันเป็นถั่วดินแดง ถั่วดินใหญ่นะจ๊ะ มันต้มแล้วมันจะบูบลง เพราะว่าออยเคยซื้อมาต้มแล้วจ้า มันจะบ่คือถั่วดินขาวพันธุ์น้อยของเฮาเนาะจ้ะ เดี๋ยวออยสิมาเริ่มปิดเลยจ้า บรรยากาศฝนตกปรอยๆ นะจ๊ะ มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดจ้า เมื่อวานนี่ไปดกไว้เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเด็ดจ้า เมื่อวานนี่พ่อน้องไอคิวไปดกไว้เนาะจ้ะ อ้อยก็ไปดกอยู่จ้า แต่ว่าอ้อยดกได้แค่ครึ่งแปลงเนาะจ้ะ อ้อยก็ออกมา ฝนก็ตกจ้ะเมื่อวาน ฝนพรำ ผู้รับเหมารายใหญ่มา ทางอื่นฝนตกบ่น้อจ้า บ้านอ้อยตกสองมื้อแล้วจ้ะ เมื่อวานกับมื้อนี้ อากาศมันอบอ้าวหลายจ้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า แปลงหนึ่งนี่อ้อยกับพ่อน้องไอคิวเพิ่นดกมาจ้ะ ได้สี่รถซุกจ้ะ แล้วก็รถซุกรถเข็นเฮาน่ะจ้ะ ได้สี่รถซุก ว่าสิได้จักโลจ้า เดี๋ยวอ้อยสิชั่งให้เบิ่งจ้ะ แม่อ้อยปลูกนี่ ถั่วดินนี่ แม่อ้อยปลูกถั่วดินนี่มีสองสายพันธุ์นะจ๊ะ มีสีขาวแล้วก็สีแดงจ้ะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นสีขาวจ้ะ สีแดงน่ะ ต้มแล้วในบ่ค่อยเต็มปานใดจ้ะ แต่ว่าหน่วยสีแดงมันจะมีสามในจ้ะ หน่วยใหญ่ สามในแล้วก็หน่วยใหญ่ หน่วยสีขาวนี่ส่วนมากจะเป็นสองในจ้ะ หน่วยสีขาวจะเป็นส่วนมากจะเป็นสองในแบบนี้ เดี๋ยวคันอ้อยเห็นหน่วยสีแดงอ้อยจะให้ดูจ้า ถั่วดินเฮาหน้าฝนนี่บ่เป็นตาจ้ะ หน้าฝนนี่เพิ่นงามใบจ้ะ อันหัวบ่ค่อยดกจ้ะ หัวบ่ค่อยดกเลย หัวห่างๆ จ้ะ กอหนึ่งบ่หลายจ้ะ เหง้าหนึ่งบ่หลาย ปกติหน้าแล้งน่ะจะหลายจ้ะ หน้าแล้งต้นเพิ่นจะบ่สูง อันนี้เห็นบ่จ้ะ ตัวนี้ต้นเพิ่นจะสูง หน้าแล้งมันจะต้นแค่นี้ ประมาณแค่นี้จ้ะ หน้าแล้ง หน้าฮ้อนนะจ้ะ เพราะว่านี่หน้าฝนเบิ่งแน่ต้นเพียงแอวเลยจ้ะ ต้นเพียงแอวเลย นี่จ้ะ อ้อยเห็นแล้ว เห็นแล้วในแดง เดี๋ยวอ้อยจะเทียบกับในขาวด้วยจ้ะ ในขาว เดี๋ยวอ้อยจะเทียบกับในขาวให้ดู นี่จ้ะ ในขาว ในขาวนี่เฮาต้มแล้วมันจะบ่ค่อยยุบจ้ะ เนื้อเพิ่นยังเต็มคือเก่า แต่ว่าในแดงนี่คันเฮาต้มแล้วมันจะบ่เต็มจ้ะ ในจะบ่เต็ม แล้วมันกินบ่ได้หลายจ้ะ มันกินบ่เต็มอิ่มเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่าเวลาเฮากินในมันน้อย เบิ่งจั่งซี้คือจั่งในมันหลายอยู่จ้ะ เนื้อมันเต็มอยู่ แต่ว่าเฮาต้มแล้ว ออยลองเบิ่งแล้ว ให้ทุกคนลองเบิ่งว่าเฮาซื้อในสีแดงกับในขาวแบบนี้ ไปทดลองเบิ่งจ้ะว่าตัวใดมันสิเต็มกว่ากันจ้า เฮาปลูกนี่เฮาเหลือกินก็ขายเด้อจ้ะ เฮาต้มกินก่อน เฮาเหลือกินเฮาก็เอาไปขายจ้า ไปขายนำตลาดนัดจ้า ออยกับแม่ไปขายจ้ะ บางเทื่อแม่เพิ่นเอาบักหล้าอยู่เฮือน ออยก็ไปขายจ้า แม่เป็นคนเฮ็ดให้ไปขายเนาะจ้ะ ใบบักถั่วดินเฮานี่ก็เอาไปให้งัวจ้า เฮาบ่ได้เอาถิ่มเด้จ้ะ เอาไปให้งัวกินจ้ะ มีประโยชน์อีก
ถั่วดินเฮาก็ได้ 20 กว่าโลจ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย